พุ่มนี้นะคะ แบงค์สีแดงนะคะ อันนี้พุ่มนี้มูลค่า 50,000 ค่ะ ค่าจัดก็ค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะเราใช้ดอกไม้3สีนะคะ แล้วเป็นดอกไม้แพงนะคะ ดอกไม้พวกนี้แพงนะคะ สวยนะคะ เล่นสีชมพูส้มนะคะ สำหรับพานพุ่มสีแดงนะคะ มูลค่า 50,000 คือปกติมิกกี้จะรับจัด 30,000 แต่ว่าไม่มีใครมาให้ลองทำพุ่ม 50,000 มิกกี้ก็เลยทำไปถวายวัด ก็อยากจะโชว์พานพุ่ม 50,000 ว่าสวยขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ จัดไว้2พุ่มนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ นี่อีกพุ่มหนึ่งนะคะ นะคะ สวยไหมคะ มีดอกกุหลาบสีส้มนะคะ ดอกใหญ่ แล้วก็ดอกรักเล่นะคะ สีชมพูนะคะ นี่คือพาน 50,000 นะคะ สวยงามไหมคะ ก็มีแซมดอกไม้สวยๆนะคะ ส่วนอันนี้เราก็แซมสวยนะคะ ค่ะ ขอตั้งตรงนี้นะคะ ให้เห็นความงดงามของทั้งสองพุ่มนะคะ อันนี้ของพุ่มสีส้มนะคะ อันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อีกสีหนึ่งแตกต่างกันที่ดอกไม้แซมนะคะ จะมีสีฟ้านะคะ มีสีฟ้าอยู่นะคะ ค่ะ พุ่มนี้นะคะ สวยนะคะ สวยมาก จัดออกมาได้สวยงาม ตามที่มิกกี้อยากจะให้เป็นนะคะ พุ่มนี้ 50,000 นะคะ นะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ ขอถ่ายคู่กันนะคะ เหมือนกันทั้งคู่